สวัสดีครับสวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานพี่น้องนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะครับ สวนบางหม่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมเบิ่งต้นไม้ต้นไหล นะครับ ที่ยืนอยู่นี่ก็คือข้างบ้านนะครับเด้อ นะครับ ตรงนี้ข้างบ้านเฮา ข้างกระท่อมนาน้อยเฮานะครับต้นนี้ที่เป็นนะครับสะเดา ก็ยังออกดอกอยู่เลยพี่น้องนะครับพุ่นเราเห็นบ่ นะครับ แต่พี่น้องอาจจะไม่เห็นดอก นะครับ ออกดอกเรื่อยๆนะครับ ผมกำลังจับช่อดอกอยู่กับมีนะครับ ตัวนี้เป็นพันธุ์ทวายนะครับขาวผ่องพี่น้อง นะครับตัวนี้ ก็คือพืชข้างบ้านเฮานะครับนี่ปลูกรอบบ้านสมัยตะกี้ผมได้ปลูกพืชก่อนนั่น ก่อนปลูกกระเทียเถียงนาหน่อยนะครับผม นี่ครับที่มีพวกไม้ มงคลนะครับ ผม น้ำเนนะครับพี่ นี่ที่มีนี่ปลูกบักพร้าวก้อนหมูนี่นะครับ มันก็บ่เป็นอย่างนี้พี่น้องปลูกข้างบ้านเลย นะครับ ตามมาด้วยนะครับ พยุงไหหลำต้นบักใหญ่แล้วพี่น้องใหญ่กว่าขาเฮาแล้วนะครับ ผมนี่ แต่ว่ากิ่งบ่ทันได้แต่งออกนะครับ มันหลายแล้วแต่พวกกิ่งที่ว่ามันเสียบลงไปขี้ดินนะครับ เป็นพยุงไหหลำต้นใหญ่พยุงไหหลำผมมากกว่า100ต้นนะครับเด้อ ปลูกเอาธรรมชาติไปเสร็จแล้วครับพี่น้องขายก็จังว่าขายนะครับ ในอนาคต นะครับแล้วแต่ผู้ใดที่มาซื้อ นะครับ ผมในอีก5 ปี10 ปีข้างหน้าหรือ20 ปีข้างหน้า ก็บ่รู้แต่สำคัญก็คือปลูกเอาธรรมชาติ เพราะผมรักธรรมชาตินะครับ เพราะว่าอันนี้นะครับ ผม บอกตามตรงนะครับบักข้อนะครับ บักข้อ เป็นบักข้อที่ผมกินในมันนะครับ ผมก็เลยเอาบักจกขุดนะครับ มันที่เป็นรสชาติหวานๆในน้อยๆนะครับ นี่ ต้นนี้นะครับ พันธุ์มันนะครับบ่แม่นวัน แต่ว่าหน่วยมันก็จะได้ซิมหรอกครับพี่น้องปีกายมันออกอยู่ แต่มันออกบ่หลายปีนี้ก็บ่ทันออกลูกอยู่ ก็จะได้ตัดปลายมันลงมาให้มันเป็นพุ่มนะครับ ตัดเอาช่วงปลายมันลงมาให้มันเป็นต้น บ่สูงนะครับเพราะมันอยู่ใกล้บ้านอันตราย ต้นนี้ก็นะครับ ผม โอ้ ใหญ่เติบแล้วใหญ่แห้งนะครับ ผมต้นบักคอต้นนี้ นะครับ มีบักคออยู่ใกล้บ้านนะครับ ตะขอบ่เขาเอิ้น เปียสูงจนเทิน แป๊บเดียวนะครับ ผม สวนแค่5-6 ปีนะครับ นี่ก็ จะเป็น มะละกอนะครับ ผม ใกล้บ้านนี่คือเก่าแหละครับนี่มีอยู่ต้นเดียว เอาไว้เอาแนวนะครับ พันธุ์นี่ดกดีอยู่ นะครับ ที่เคยปลูกมานะครับพี่น้องนี่ มีอยู่ต้นเดียว นะครับ อันนี้ก็ที่เป็นต้นมะม่วง นะครับ ออกมานะครับ โชคอันนั้นพี่น้องออกดีนะครับอยู่ใกล้น้ำมันออกตลอดนะครับอยู่ใกล้น้ำ รุ่นก้อนก็ขายไปหลายร้อยโลแล้วนะครับ ผม โล10โล20โล25แล้วแต่3โล100นะครับแล้วแต่ช่วง ก็จะมีต้นนะครับหมาน้อย นะครับ จับอยู่เห็นบ่พี่น้องใบคือใบโพนั่น ต้นหมาน้อยนะครับ เดิน เห็นบ่นั่นนั่นแหละครับ เชื้อหมาน้อยที่เวลาเขาออกมา แกงมันจะเป็นวุนๆนะครับ เชื้อหมาน้อยนะครับ ผม ซื้อมาปลูก20กว่าต้นก็เหลืออยู่ บ่กี่ต้นนะครับ ปลูกใส่กับต้นมะขามหวานเลยนี่ มะขามหวานเกิดจากไหนนะครับ เด้อ ปลูกใส่กันเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไอ้คอนโดผักนะครับ กะที่ปลูกมันแล้งมันบ่ค่อยเกิด เดี๋ยวผมอยู่ไถปลูกใหม่อีกนะครับ เพราะว่าฝนมันลงแฮงแล้ว หลายรอบแล้วนะครับ นี่บรรยากาศนะครับ ต้นไม้ต้นไหลเฮา คันว่าต้นนั้นยังก็ต้นบักดินฟ้าที่พี่น้องแตกขึ้นคืออีหยังนี่ วันตะกดก้นถืกฮากนะครับ มันแตกขึ้นต้นไม้เบิดเอาโลดนะครับผม พวกต้นไอ้ผักไอ้ต้นยังก็ต้นนั้นบักดินฟ้า ผักหวานก็เก็บเมื่อวานครับนี่ เป็นฮ่มเป็นเงาเบิด ปื้อ เบิ่งออกดอกอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งบักม่วง ของกินใกล้บ้านนะครับผม นี่ออกดอกอีกแล้วนี่ หน่วยอ่อนๆก็มี หน่วยแก่ก็มีนะครับ ผสมพุ่น รากดินอยู่พุ่นนะครับ นี่ เดี๋ยวจะลองแต่งออกนะครับ นี่ เมื่อ อันนี้มันคือย้อนแท้นี่ ปื๊ด พุ่นครับ ให้ทีมงานกำลังเอาไผ่ออก พี่น้องเบิ่งบักม่วง ปื๊ด มันกองหยังนี่ กองหน่วยเด้พี่น้องนี่ผมว่า เบิ่ง นี่ครับ มันหลายรุ่นนะครับ โชคอนันต์นี่ ผู้ใดสิกินส้มก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ ในนะครับ อีกจักหน่อยมันสิเบิดบักม่วงกินสุกแม่นบ่ ที่นี่โชคอนันต์เขาก็สิออกมากินส้มให้เฮานะครับ มีอยู่ครับ กำลังออกมาอีกเยอะเลยนะครับ โชคอนันต์ แต่ว่าน่าจะเป็นบักม่วงกินส้มนะครับ จ้ะพี่น้อง ข้างบ้านนะครับนี่ เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา เพีย เนี่ย เบิ่งเอาพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวดูก่อน โอ้ ดกคักพี่น้อง ดกคัก ดกอีหลี ดกกะย้อนจนมันกองนะครับ ห้ามลักบักม่วงอ้ายเด้อมึงอะ พูดนะครับ มาเบิ่งทางนี้อีกพี่น้อง แนวกินข้างบ้าน มึงลักบักม่วงอ้ายไป พูดนะครับ หน่อยอยู่ยามยางอยู่ บ่ได้เว้าเล่นนะครับ ดกแฮงนะครับ บักม่วงกินส้ม ผู้ใดสั่งก็สั่งได้นะครับผม นี่ ดกแฮงพี่นะครับ ย่อยยามยางภาษาอีสานบ้านเฮา มะม่วงกินส้มนะครับ เพราะมันผสมแฮง ที่กินสุกก็ได้ แต่ต้องรอให้มันแก่นะครับ มันทันได้แก่ หมู่แก่ผมเก็บไปขายส่งให้พี่น้อง ทั้งขายนำหมู่บ้าน ทั้งส่งให้พี่น้องเอฟซีเฮานำกันหลายนะครับ นี่รุ่นน้อยนะครับ รุ่นนี้ก็น่าจะกินส้มแซ่บอยู่นะครับ เฮ้ย ตัวก็กองปลายมาตัดเลย พี่นางว่า ตัวไหน ปืดลมแห้งหลายหักตัดนั่นเลยเด้อวันนั้น บ่ตัดนั่นล่ะเออ นั่นล่ะตัดลงรถ มันหักพี่น้อง ลมแห้งครับ อีอ้วนจะนอนเวียนนะวันนี้ แล้วก็ห้ามลักหักหน่อไม้นะ ลักได้กี่หน่อแล้ววันนี้
นั่นเด้น้อย
ใส่
แหนง
จับหน่อละ500
แหนงอยู่ต้นมันน่ะ
แม่บักถั่วนะมันจะได้ปลูกไม่ได้มีติบ มันบ่ค่อยขึ้นหรอก
ฝนตกแล้วพอปลูกแล้ว
ก็สิปลูกอยู่ เปลี่ยนล้อรถไถคนไหมเนาะ สิไถไหม เอาลูกเขยไปไถเมื่อ คือว่าปีนขึ้นไปตานรถ
เรื่องขนาดปั้นเรียนแล้ว
บ่นั่นแม่มันมีปีนได้อยู่เด้ล่ะ
ระวังเด้อระวังเด้อมันได้ฟาดใส่คนเด้อ
มันหักแฮงนี่พี่น้องเบิ่งลมมันแฮง เอา ไอ้ธุรกิจฝั่งนี้เขาล้มเลิกแล้วเด้ เฮ้ยมั่ม โอ้ยตายผู้ใดมาเก็บของให้บัดทีนี้
จักจังได๋บ่
อ้ายคือเขา
คือเก่าแล้วพี่
โอ้ย คือเห็นพากัน เฮ็ดคักแท้ ธุรกิจบักถั่วเฮาเป็นจั่งใดเนี่ยเนาะ คือเห็นมาปล่อยน้ำ เดี๋ยวเอาหน่อไม้พี่น้องหน่อไม้กำลังขึ้นนะครับ หลายหน่อบ่ไอ้เมื่อ เนี่ยหน่อไม้มันขึ้นหลายอยู่เด้
กำลังขึ้นใหม่สามสี่หน่อ
เออ มึงตัดเนี่ยมึงตัดจำรถนี่นะตัดก็ว่าอย่าให้มันถึงให้มันไต่หม่องบิดแหม
ครับ
เนี่ยนะตัดไม้หม่องบิดเลย อ้ายสิได้เอารถไถ เปลี่ยนล้อมาปลูกผักแล้ว เอาเรื่อยๆ เอาไปทิ้งพุ่นโคกพุ่น เขาเอาต้นไม้มัน เอากอไม้ ต้นนั่นเด้ เออนั่นล่ะเออล่ะตัดมันล้นซื้อมึงจับตัดเลย เดี๋ยวจะได้เตรียมดินปลูกบักถั่วแล้วนะพี่น้อง บักเขียบักหยังฝนมันลงแล้วนะครับ ฟังทั้งนี้เศรษฐีเขาเจ้าไปทางไหนเบิดล่ะบ่พี่น้อง เพื่อ ร่องรอยการทำแปลงเกษตร100 ล้านนะครับเหลือแต่ร่องรอยนะครับพี่น้อง
บอกแกฟันก่อน
เดี๋ยวผมก็สิมาไถนะครับไถปลูกบักถั่ว นะครับแปลงนี้ จะมีหลากหลายพี่น้องพุ่นต้นไม้เป็นอุโมงค์แล้ว ฟังพี่อีกพี่น้องบ่ทันได้เห็นบางคนก็เข้ามาติดตามใหม่ก็ทันได้เห็นนะครับ ฟืนเนี่ยบ่ต้องห่วงครับฟืนเบิดนะครับ จัก2รถ10ล้อเอาไปบ่เบิดนะครับอยู่นี่ฟืนพยุงพร้อมนะครับฟืนราคาแพง เพราะว่าพวกแขนงมันหลายนะครับนี่ ฟังนี่กับพยุงอีกนะครับมันมีหลายหนองนะครับ ถ้าลงรถเมื่อมันหัก เออละ วันแต่จะบู๊มีหลักหน่อไม้พร้อมวะ
อันนี้ผลประโยชน์พลอยได้ครับ
มันบ่ได้ดอก เดี๋ยวโดนหน่อเลยนะ ที่หักมันที่หนัง หักมันที่หนัง
มันตรงมาอยู่กำลังตรง
ก็ถึงก็ตัดลงมาให้มันสั่นกว่าเก่าหั่นตัว
แล้วเนี่ย
เออ
ไอ้พวกตัดทำกันหมดเลย
ก็ตัดนั่นล่ะ ตัดลงมาโลด แต่งกิ่งมันใหม่ตัว เออ บ้า จะได้ถือละของตัวน่ะ เออ เสียนว่ะ เสียนคักเสียนแหน่ เบิ่งดีๆ เบิ่งดีๆ อย่าตัดมั่ว เดี๋ยวรถอีตุกมาแก่ อีวันแกงแหนงติตอนเที่ยงนี่ แกงแหนงตัว สิไปกินได้ละของได้จังได๋ มึงว่าบ่มึง เอาเห็ดเฟียงก็มีเด้ แกงใส่เห็ดเฟียงใส่ผักหวานนะ เห็ดเฟียงอยู่นำเจนนู่นนั่นน่ะ เดี๋ยวบ่แน่มันอาจจะอยู่ตู้เย็นพุ้น เดี๋ยวเอาออกมาตอนเที่ยง มึงหาแหนงให้มันครบ กับหน่อนอกๆ เลยตัว เอาแกงเที่ยงเฮา ใส่อันหน่อไม้ แกงเปื้อนนะ บอย มึงไปกลางเลยเดี๋ยวนี้ เลยบ่รู้เรื่องหยัง เลยบอกว่าเอาหน่อข้างๆ ขี้ไล่ๆ ว่าดิ หน่อกลางเอาต้น เสียวอัน หาหน่อนอกๆ ตัวมาแกง ได้เอาเห็ดเฟียง ผักขาเฮาก็มีบ่อึด นะพี่น้อง บรรยากาศ
ไปดึงก่อน ดึงบ่ได้
บักถั่วกะ บักพริกเขาตายไปนี่ สิได้จ่งไว้ร่องหนึ่งแล้วนี่ บักพริก มื้อนี้สิได้ไถใหม่ แต่ว่ามันคือกำลังป่งเลยบักถั่วนะเบิ่ง พอเหยาะพะยาขึ้น
ว่านั่นเหรอพี่ ปลูกใหม่เลย
ก็ปลูกใหม่ล่ะ ซะมันซุ่ม
ทางนี้อย่ารถไฟเข้าไปบัดนี้ ไปเข้าไปแนวไฟ
บักถั่วกำลังขึ้นได้มื้อมันนะ
ปลูกใหม่รถมันงาม ใจมันเสียที่เสียง
เดี๋ยวมึงอย่าไปเหยียบบักพริกฝั่งนี้เด้อ บักพริกมีอยู่นี่ นี่แหละ
ฝั่งทาง
เออ ขอบแม่น
บ่ครับ แล่นทางห้องนี้
แล่นกลางเลย แล่นกลางเลย ถอยกลางเลย เออ เก็บมื้อนี้ออกแล้วรถหกล้อมาเลย เพราะว่ามันได้ปลูกใหม่เบิดล่ะ ต้นนั้นมึงจับก็ออกรถนั่นนะ เออล่ะ ตัดถึงมือมึงอะนะ บ่ได้ ตัดถึงมือมึงอะนะ ถึงคอนะ แล้วก็ตัดออก เอาต้นไม้เบิดเลย ตัดต่ำกว่านั้นก็บ่ได้ดอก โอ้ย
อหนีได้เลยนะ
เมื่อปล่อยมันใหญ่มันขาดให้มันหักลงค่อยๆหัก เออ แล้วก็ศีล เดี๋ยวต้นไม้ ครับครับลูกพี่
นี่จงไว้นะ
เอาออกก็ได้
มาจงไว้
บ่
ฟอง
อันนั้นที่ของเหยียบมันเอาตัดลงจำเลยนะ ตัดมองอันมันหักนะตัดจำหลุด ตัดเกียบจำนะตัดนี้มองมันบิดนั่นนะ
ครับผม
นะครับ อึ่งอยู่นี่ไปทางใดเบิดบ่พี่น้อง20กิโลนี่ มันเหลือแต่ห้อยแล้วบ่ ได้ยินเสียงมันฮ้องจังเสียไปมั้ง20กิโลเฮานะ นี่พี่น้อง มันทันได้น้ำหงแถวนี้เนาะ
มาทันเลยตัวกว่าอึ้งว่ะ
เออ ฟืนพยุงเต็มเลยพี่น้อง ปีที่แล้วอึ่งมาปล่อยนี่แหละพี่น้อง20กิโลนะครับ แต่ฟืนพยุงอ่ะพี่น้อง บ่น้อยเด้นี่ เอาหมูแหนงมันข้างๆมันออก ได้บ่น้อยนะครับถ้าผู้ใดมันนะครับ ปลูกต้นน้อยๆนะครับแล้วก็ ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้มันบ่ได้ตายไงพี่น้องมันขึ้นมาใหม่อีกนะครับ พวกต้นแดงเสียมันมีตอมีเชื้อมันอยู่นี่ มันขึ้นมาใหม่ให้ผมเบิดเลยนะครับ ที่ว่าผมปลูกไปเห็นบ่ที่นี่มันอาจจะ ถือเครื่องตัดหญ้าหรือตัดหยังจังซี่มันแทงขึ้นมาให้ใหม่เบิดเลยนะครับ ที่ผมลงไว้สมัยอดีตนะครับสมัยตะกี้นะครับนี่เห็นบ่ นะขึ้นไม้ให้เบิดเลยนะครับ มันถือเครื่องตัดหญ้าปุ๊บแล้วมันบ่ขึ้นทันเขามันก็แตกขึ้นมาใหม่คือครับเขาคือเก่านะครับบักหลายนะครับผม เห็นบ่กล้วยพวกกล้วยพวกหยังมันมีเชื้อมันก็ขึ้นมาใหม่อีกนะครับผม เป็นป่าไปเลยนะครับ กล้วยเขาก็ได้ประโยชน์เอาโยนลงให้ปลาให้งัวได้กินนะครับ นี่ ต้นยางนุงยางนานะครับผมปลูกไว้ นะครับ ได้ คือใหญ่เบิดนะครับผมพี่น้อง เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อ ผมปลูก ต้นยางผมก็เนี่ยแต่งกิ่ง พยุงก็ที่เอามาลงอีกอยู่พี่น้อง <coughs> แม่มลมมาว่าหันพี่น้องแล้วนี่ระนาดเลย ใหญ่เบิดแล้วนะครับ พวกคาลิงคาหยังเบิด นะครับที่ผมปลูกไว้ ในสระลูกนี้ก็ นะครับ ปลาก็พอมีอยู่นะครับ ก็เป็นหนองหนึ่งนะครับ กุ้งก็น่าจะหลายอยู่นะครับ กุ้งอันนั้นอันนี้แน่นะครับ หลายอย่างอยู่ พี่น้อง <coughs> ก็ต้นไม้โดยรอบเลยนะครับผมพี่น้อง นะครับ ส่ำเข้ามาในโคกแล้วครับผม เข้ามาในนี่ก็สิมีอาหารเพียบนะครับ ต้นแดง กล้วย พวกใบกล้วยผมก็เอามาลงไว้ให้ปลาเฮากินนะครับ ต้นบักพร้าว ต้น โอ้ ต้นสัก ต้นพะยูง ต้นยางนา มีเบิดนะครับผม ต้นแดง ธรรมชาตินะครับผม เป็นจากพื้นที่ว่างเปล่าเลยเด้อพี่น้อง สังเกตได้นะครับ ผมก็มาปลูกเป็นต้นไม้เป็นป่า ต้องใจรักอีหลีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จั่งเฮ็ดได้นะครับ ผมเริ่มแรก 2-3 ปีแรกผมปลูกทุกมื้อนะครับ ฝนตกจอกแจกบ่ได้นะครับ ผมเอิ้นพี่น้องเฮามาปลูกซอยกันเลยนะครับ แต่ละเป็นร้อยๆต้นนะครับ แซมหมู่ใดมันตายผมก็จำไว้ ผมก็ไล่แซมเบิด ไล่สามเบิดนะครับ เนี่ย คันซั่นบ่ได้เป็นจั่งซี้ดอกครับพี่น้อง แต่มันก็ดีหมู่ที่ว่ามันบ่เกิด พอเฮาไล่สามปุ๊บแล้วมันแตกขึ้นทีหลัง เบียดกันเลยพี่น้องบัดทีนี้ เนี่ยเบิ่ง ต้นแดง ต้นตะเคียนทอง ต้นยางนานะครับ มีเบิดนะครับ เนี่ย เป็นไม้มูลค่าบ่น้อยบาทถ้าขายนะครับ แต่ว่าเฮาก็เน้นที่ธรรมชาติก่อนนะครับผม อันนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ เพราะว่าเฮาฮักธรรมชาติ เฮาก็ต้องปลูกเอาธรรมชาติ จั่งซี้ก็ต้องได้แต่งออกนะครับ นี่มันหลายต้น ต้องแต่งเอาต้นหลักนะครับ นี่สิ อันนี้ก็เป็นอีกหนองหนึ่งนะครับ ก็ฝั่งนี้สิเป็นพวกไอ้ต้นผักติ้ว ผมตั้งใจว่าผมจะให้มันเป็นคล้ายๆดอกซากุระ ผมก็เลยเน้นแต่ผักติ้วฝั่งนี้นะครับ เวลามันออกดอก <coughs> เนี่ย มันก็สิเป็นดอกคือดอกซากุระนะครับ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ได้ปลูกแต่ผักติ้วนะครับ แต่ผมก็พยายามลงไม้อื่นแทน แซมไปอยู่ มันก็คือเป็นพวกนะครับ ไอ้พะยงพะยอมนะครับ แซมกันไปอยู่ ผมย้านหมู่ใดมันอันว่างนั่นแหละ ผมก็แซมเอาอยู่ โอเคนะครับพี่น้องเนาะ จั่งไปเบิ่งกันอีกนะครับ